ป้อค่ะ กรกนกสว่างรวมโชค CEO และ Founder บริษัท SHU Global เจ้าของแบรนด์ SHU ค่ะ พูดถึงจุดเริ่มต้นของธุรกิจชูนะคะ จริงๆ พอคนได้รู้จักว่าป้อเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเป็นเจ้าของแบรนด์ชู ตอนนั้นที่เริ่มเนี่ยเรียกว่าเริ่มตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษาอยู่เลย เรียนอยู่ปี 4 จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่ว่าคือเรา เรียกว่าไม่มีเงินที่จะแบบ effort สิ่งที่เราอยากได้เราก็เลยลุกขึ้นมาแบบดีไซน์เองทำเองแล้วก็ใช้เอง จนถึงขนาดเพื่อนๆก็แบบขอซื้อต่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นโอกาสที่ตรงนี้จะทำรายได้ให้เรา ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยที่สยามอะค่ะมันมีกลุ่มคนที่แบบขึ้นมาทำสินค้า DIY แล้วก็ของไปฝากขายตามร้านในสยาม Challenge ของเราก็คือเราไม่มีเงินทุน โรงงานต่างๆเนี่ยคือทำทีเนี่ยคือต้องใช้แบบขั้นต่ำนี่คือเยอะมาก คนเริ่มต้นอย่างเราเนี่ยไม่สามารถทำได้เลย ในที่สุดก็หาโรงงานที่ช่วยขึ้นตัวอย่าง ให้เราเนี่ยเอาตัวอย่างฟรีๆ ไปเดินรับออเดอร์ เรียกว่าเป็นโมเดล pre-order สมัยเนี่ยซึ่งสมัยนั้นเขาไม่ได้ทำกัน ตัวป้อนเนี่ยค่ะทำเกี่ยวกับธุรกิจแฟชั่นเนี่ยค่ะตั้งแต่เป็นนักศึกษาค่ะ จนถึงตอนนี้ก็เรียกว่า 20 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าตัวชูเองเนี่ยเพิ่งมา rebrand เป็นชูเมื่อประมาณปี 2016 ค่ะ ตั้งแต่ทำธุรกิจแฟชั่นตั้งแต่สมัยแรกจนถึงตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แรกๆเนี่ยเราทำมาคือเหมือนเน้นทำ product อะไรก็ได้ที่ดีๆ แล้วก็หาจุดขายก็คือขายของ แต่ว่าพอมาจนถึงปัจจุบันนี้เราเน้นการสร้างแบรนด์ ทำการตลาดแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์รวมถึงองค์กรเติบโตขึ้น มันไม่ใช่แค่การสร้างแบรนด์หรือทำสินค้าดีๆอย่างเดียวแล้วมันมีการทักษะอื่นที่เราต้องเรียนรู้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านธุรกิจ ทักษะด้านการ management แล้วก็ leadership ต่างๆ คือการทำงานเนี่ยคือเปลี่ยนไปมากค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ป้อเริ่มตอนแรกตอนนั้นเนี่ยคือกระเป๋า พอกระเป๋าเสร็จปุ๊บก็เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าเนี่ยคือให้คุณแม่เย็บให้เลย เราดีไซน์คุณแม่เย็บ เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้า เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีทั้งตัวแล้วอ่ะ มีทั้งกระเป๋าและเสื้อผ้า และสิ่งที่จริงๆหายากในสมัยที่ป้อตอนทำแรกๆเนี่ยคือรองเท้าที่สวยๆดีๆและตอบโจทย์ สมัยนั้นเนี่ยคือเขาจะนิยมรองเท้าที่นำเข้าจากต่างประเทศ อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ป้อรู้สึกว่า เราอยากทำรองเท้าอ่ะซึ่งมา complete total look ของตัวเองด้วย ทำยังไงให้ชูมาถึงจุดนี้นะคะ คือเราทำ Product ให้ดี แต่ว่าจริงๆแล้วอะแค่ Product ดีอย่างเดียวอะไม่พอ คือมันต้องมีในเรื่องของทำยังไงให้คนได้รู้จัก Product เราด้วย ในช่วงหลังของแบรนด์นะคะ ตอนที่เราได้rebrand ชูแล้วเนี่ยทำให้ป้อให้ความสนใจเกี่ยวกับสร้างแบรนด์มากๆ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำแบรนด์เนี่ยโอเคมันมีcharacter ของตัวเจ้าของแหละ แต่ว่า Product นั้นเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าเราด้วย ดังนั้นก็จะมีความ balance กันระหว่างสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ เพราะว่าตรงนี้ทำให้เราเข้าใจลูกค้าได้ดี และทำให้เราเป็นที่รักของลูกค้าทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ก็จะเห็นว่าชูนะคะเป็นเรียกว่าเป็น celebrity choice ของเมืองไทยเลย จะเห็นว่าดาราเมืองไทยใส่กันทั่วหน้า ก็ไม่ใช่เฉพาะแค่เมืองไทย ตอนนี้ก็คือไปถึงระดับโลก celebrity ระดับโลกหลายคนใส่ จริงๆแล้ววิธีการก็วิธีการ normal ของธุรกิจแฟชั่นที่เราจะ feed สินค้าให้กับอินฟลูเอนเซอร์คนดัง สิ่งที่ไม่ normal ก็คือจะทำยังไงให้ celebrity เหล่านั้นเนี่ยหยิบรองเท้าเราท่ามกลางรองเท้าซูเปอร์แบรนด์ทั้งหมดขึ้นมาใส่ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ทำให้ Celebrity หยิบชูขึ้นมาใส่ เพราะว่าเราทำสินค้าเราให้ทรงเสน่ห์ แต่ที่จะมัดใจให้เขาลองแล้ว หยิบขึ้นไปใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ย สินค้าเนี่ยมันต้องเป็น great product ใส่แล้วมันต้องทำให้เขาว้าวได้พอ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะ Celebrity ระดับโลกที่ใส่ชูนะคะ ก็อย่าง Paris Hilton ที่ใส่ชูรุ่น Celeb Heels in Milan ขึ้นงานพรมแดง AMA Music Award นะคะ อันนี้คือแบบทำให้หัวใจเต้นรัวมากๆ มันคือความภูมิใจมากๆที่เขาหยิบรองเท้าเราอะไปในงานสำคัญของเขาด้วย นอกจาก Paris Hilton แล้วนะคะ เราก็ยังเห็น Pixie Lott นะคะ นักร้องชื่อดังชาวอังกฤษที่ใส่ชู Red Carpet ไปเป็นกรรมการรายการ British Got Talent ค่ะ หลายคนก็นึกว่าแบรนด์ชูทำแค่รองเท้าใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราวาง position ตัวเองเป็น lifestyle brand ก็จะเห็นว่านอกจากรองเท้าแล้วเนี่ยเราก็จะมีสินค้าอื่น นอกจากสินค้าแฟชั่นแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะมีคาเฟ่ด้วย ที่เราตั้งใจไว้ว่าเราอยากให้เป็น lifestyle brand จริงๆ และให้ลูกค้าได้ experience lifestyle ในแบบของชูความสำเร็จมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ รู้สึกมีความสุขทุกวัน รู้สึกสำเร็จทุกวันนะคะ เมื่อไหร่ก็คือเมื่อที่แบบแค่เห็นลูกค้าใส่ของเราอะเราก็รู้สึกสำเร็จแล้ว ตั้งแต่ที่ป้อทำธุรกิจมาเนี่ยถึงตอนนี้ 20 กว่าปีบอกเลยว่าป้อผ่านวิกฤตมาเยอะมาก ไม่ใช่แค่วิกฤตโควิด ดังนั้นเนี่ยการที่เราผ่านวิกฤตมาแล้วผ่านพ้นมาได้เนี่ย มันเหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา แล้วก็มีความสามารถในการเตรียมตัวที่จะเจอวิกฤตนั่นเองสำหรับชูนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยชูเป็นช่วงขาขึ้น คือเราเติบโตมากหลังจากวิกฤตโควิดค่ะ ก็เนื่องจากสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากประสบการณ์ที่ผ่านวิกฤตมาเรื่อยๆ วิกฤตทำให้เราได้รู้ว่าเราอ่อนอะไร ด้อยอะไร แล้วทำให้เราได้กลับมาปรับปรุงและพัฒนาค่ะ จริงๆไลฟ์สไตล์ป้อนะคะ นอกจากทำงานดีไซน์จริงๆป้อชอบดีไซน์มากๆ งานดีไซน์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำอยู่ป้อมี passion ด้านอื่นอะไรบ้างก็อาจจะเรื่องของการเลี้ยงลูก แต่จริงๆแล้วป้อรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกมันก็ไม่ค่อยต่างกับการสร้างธุรกิจ พอเทียบกันแล้วมันเหมือนกันเลย เหมือนเรา มันเหมือนต้องปั้นต้องสร้างขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราพร้อมที่จะให้กับธุรกิจนี้ ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ จริงๆก็มีคนถามเยอะเหมือนกันทำธุรกิจรองเท้าเนี่ยมัน challenge ขนาดไหน เพราะว่ามันมีเรื่องของไซส์ที่เยอะมาก ในวงการทำรองเท้าเนี่ยเขายังคุยกันเล่นๆเลยว่าเกลียดใครให้ชวนมาขายรองเท้า <laughs> มีคอมพิวเตอร์มาใช้ มันก็มี Data ในการคำนวณว่าไซส์อะไรเยอะเราสามารถ manage จากตรงนั้นได้ จริงๆเราก็มีขยายไปต่างประเทศ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปแบบตัวเองแบบ Official เป็นคนมารับไปบ้าง หรือมาเอาจากหน้าร้านไปแบบทีละเยอะๆบ้าง ยังไม่เป็น Official แต่ว่าเป็นแผนของชูอยู่แล้วที่เราจะเติบโตแบบ global เพราะตามชื่อเลยว่าชู global เป็นแผนของปีหน้า ก็สำหรับใครที่อยากทำธุรกิจหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากหาอะไรทำหรือเป็น self entrepreneur กันใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าต้นเราต้องมี great product product ที่ดี และการที่เราจะไม่ใช่แค่เรียนรู้แค่สินค้าเท่านั้น มันมีอีกจิปาถะที่เราต้องเรียนรู้ เช่นเรื่องของ business นั้นเนี่ยการที่เราต้องมีแรงใจที่ดีเนี่ยสำคัญมาก เพื่อให้เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดไปได้ ใครที่ได้เริ่มแล้วนะคะ อยากให้จำความรู้สึกนี้ไว้ ความรู้สึกที่ลูกค้าคนแรกซื้อสินค้าเรามันรู้สึกดีแค่ไหนจดจำไว้ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าเป็นล้านคนกี่คนให้รู้สึกเช่นเดียวกัน สิ่งนี้มันจะเป็นแรงใจที่ทำให้เราอยากทำแบรนด์เราให้ดีต่อไป อยากทำสินค้าให้ดีต่อไป มันทำให้เรามีกำลังใจสู้อุปสรรคต่างๆค่ะ